คอกอยู่ไกลๆไม่ยอมเข้าเลย จิบ อยู่ อยู่ครับ อยู่จังหวะจิบรอจังหวะจิบ รอจังหวะจิบ รู้เรื่องไม้เดียว มันอยู่ไกลต้องโชว์ โอ้โหไม่ยอมขึ้นน้ำเลย ตัวไม่โตมากนะครับ จะขึ้นแล้ว โอ้ย แรงไป ไม่ยอมขึ้นครับ ยังไม่เห็นตัว เล็กไหมเนี่ย โอ้ใสสวยอยู่ พอได้ รอจังหวะจิบครับ ไม้เดียวโดนเลย spinnerbait Z เอยนะครับผม อ๋อใสสวยอยู่นะ เต็มคำครับ ไปเลย ใสสวยเลย นี่ครับ โอ้โหอยู่โคตรไกลกว่าจะอัดเข้ามาได้ ไม่ใครตัดสายมาเนี่ย เนี่ยครับ เหยื่อ spinnerbait Z เอยครับ กัดเข้าปากล่างครับผม กลางปากเลย ตัวมาเลยเหยื่อตัวนี้ กับชะโด คอกครับไซส์งามๆลายสวยมาก โอเคครับผม ขออนุญาตถ่ายภาพนะฮะ ชุดอุปกรณ์นะครับ ก็ ใช้เหมือนเดิม สายพีน้ำมอสเซียนปลาเอาอยู่ครับ ขออนุญาตถ่ายภาพฮะ